สปอย Death Note Death Play ตอนที่สอง เปิดฉากมานะครับ เรียกง่ายๆว่าทำการย้อนอดีตว่าเคยเป็นอะไรยังไงมาก่อน เดี๋ยวเราจะมาสรุปแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมเนตรอสูร เนตรอสูรหมายความว่าสามารถมองเห็นถึงวิญญาณรอบๆตัวได้นั่นเอง ซึ่งวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขเลย จากนั้นเด็กคนนี้ก็เลยโดนพ่อกับแม่ขายให้กับเหล่าเจ้าเวทที่อยู่ในวังนะครับ แล้วก็ไม่นานหลังจากที่โดนขายไปแล้วเนี่ยตัวเองต้องอยู่ในฐานะ Necromancer นะครับ Necromancer ก็คือเป็นคนที่สามารถใช้โครงกระดูกลายล้อมได้นะครับ เพราะว่ามีเนตรอสูรมองเห็นวิญญาณใช่ไหมล่ะ พอหลังจากนั้นก็นั่นแหละคือสนามรบสู้ไปสู้มาเรื่อยๆจนวันนึงแบบไม่ไหวนะครับ ตัวเองก็เลยอยากที่จะไปหาที่สงบสุขอยู่ณที่หนึ่ง แล้วหลังจากที่เดินทางมาสักระยะก็ไปเจอกับที่ที่หนึ่งนะฮะ คือแบบอยากหาความสุขอะอยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่ง แล้วก็ในถ้ำนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนอยู่ด้วยสามคนอาศัย ซึ่ง Necromancer ตัวนี้ก็เลยเอาอาหารแล้วก็เลี้ยงให้เรื่อยๆจนเด็กเหล่านี้เติบโตนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเด็กเหล่านี้มีคนหนึ่งนะครับได้ทำการเหมือนกับชอบคอกับ Necromancer ตัวนี้นั่นเอง และทั้งสองคนก็อยู่อย่างมีความสุข แต่ว่ามันเป็นเวลาเพียงไม่นานนะครับ เนื่องจากว่าทางด้านของอาณาจักรต้องการที่จะปัดเป่า วิญญาณเหล่านี้เออ ดังนั้นก็เลย เหมือนกับจะมาฆ่า Necromancer นี่แหละ แต่ประเด็นคือ Necromancer มีคนอยู่ด้วยใช่ไหม ที่ Necromancer ช่วยไว้ครับ ตายเรียบเลยครับ โดนฆ่า Necromancer ก็เลยแค้น เครียดแค้นมาก สุดท้ายก็เลยทำการห้ำหั่นกันมาแบบหลักร้อยปีเลย และในระหว่างนั้นนะครับ ก็ได้ทำการศึกษาเวทมนต์อยู่ เนื่องจากว่าตอนนี้ Necromancer ตัวนี้กำลังรอให้ใครคนใดคนหนึ่งสามารถฆ่าตัวของเขาได้ เพราะเขาจะได้ใช้เวทมนต์ย้ายไปอีกที่หนึ่ง และนี่แหละครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะสำหรับในตอนแรก ทั้งหมดเป็นเพียงเท่านี้เลย แต่ฉากต่อมาในปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ฆ่ามิซากิไปแล้วเนี่ย ตัวเองก็เลยแบบ คือในโลกที่ตัวเองอยู่อ่ะ โดนแค่นี้มันไม่ตายไง มีเวทฟื้นฟูใช่ไหม มีใช้คืออัศวินใช้เวทมนต์ได้ มีเสริมเกราะเสริมแกร่งอะไรก็ว่ากันไป แต่โลกนี้มันไม่มี ดังนั้นโดนทะลวงท้องทีเดียวก็ <laughs> มันสู่ขิตเรียบร้อยอ่ะเออ ส่วนในผลที่พอก้าอยากถามกับมิซากิเพราะว่าอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และประเด็นคือไอ้ก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่เล่าไปตอนต้นนะครับ คือหลังจากที่คนของตัวเองโดนฆ่าใช่ป่ะ ตัวเองก็ฆ่าอัศวินกลับ พอฆ่าอัศวินกลับปั๊บ อัศวินพวกนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับต้องการแก้แค้นให้พ่อกับแม่ให้ญาติให้เพื่อนให้พี่ให้น้องอ่ะ แล้วก็เลยมาแก้แค้นไปกลับไปกลับไปกลับ ทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะเป็นคนเริ่ม เคลียร์ไหมเออ ดังนั้นพอก้าก็เลยกลัวว่าอ้าวชิบหายแล้วฆ่ามิซากิ หลังจากนี้เดี๋ยวต้องมีเพื่อนของมิซากิมาแน่ๆ ดังนั้นก็เลยต้องหาทางแก้นะครับ แล้วก็ คือไม่คิดว่าโดนแทงทะลุท้องทีเดียวตายอ่ะประเด็นมันคือตรงนั้นแล้วก็อยากถามว่าโลกใบนี้มันคืออะไรยังไงก็ว่ามาหน่อยสิระหว่างที่ตัวเองกำลังคิดอยู่ว่าจะลงมือยังไงนะครับก็มีคนหนึ่งที่ใช้โดรนนะคนนี้ก็เลยส่งภาพให้กับหัวหน้าของตัวเองได้ดูเพราะตัวเองนึกว่าเฮ้ยกูเนี่ยสมองเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่าวะทำไมอยู่ดีมันมีโครงกระดูกแบบนั้นขึ้นมาได้แล้วก็ในระหว่างนั้นเองที่หัวหน้าผมผู้หญิงคนเนี้ยผมสีทองเนี่ยกำลังดูคลิปอยู่นะฮะก็ตัดภาพมาในส่วนของมิสกิตอนที่ยังเด็กเนื่องจากว่ามิสกิเนี่ยเกิดขึ้นมามีพ่อแม่ที่ดีครอบครัวอบอุ่นไม่มีปัญหาเลยฮะและตัดภาพมาอีกทีหนึ่งก็คือพ่อกับแม่โดนฆ่าต่อหน้าต่อตาโดยนักฆ่าคนหนึ่งหลังจากที่มิสกิโตขึ้นนะครับมิสกิก็เลยมาทำการเหมือนกับแก้แค้นนั่นเองส่วนผู้ชายคนนี้ก็คือคนที่ฆ่าพ่อกับแม่ของตัวเองไปและมิสกิเหมือนกับเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งก็คือชอบฆ่าคนไปด้วยและยิ้มไปด้วยครับทีเนี้ยตัวเธอเนี่ยเหมือนแบบมันไม่มีเป้าหมายในชีวิตอะตัวเองเลยอยากรู้ว่าเออถ้าฆ่าคนชั่ว ตัวเองจะมีความสุขไหมแล้วพอหลังจากที่ฆ่าเสร็จแล้วก็เอออยากลองฆ่าคนดีบ้าง ก็คือไปหาเป้าหมายมามั่วๆและก็คือพอก้านั่นเอง คือพอก้าไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคือมิสกิอยากฆ่าทั้งคนชั่วและคนดีตัวเองจะได้รู้ว่าเออตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบไหนชอบแบบไหนแต่หลังจากฆ่าเสร็จแล้วก็ไม่ได้มีความสุขอะไรยังไงเลยนะครับและตัวเองในขณะที่กำลังจะฆ่าตัวตายทางด้านของคนที่คุมโดรนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนภารกิจยังไม่เสร็จจะฆ่าตัวตายเนี่ยก็ไม่ว่าแต่ทำภารกิจให้เสร็จก่อนและนี่ก็คือเรื่องก่อนที่จะเกิดขึ้นนะครับเอาง่ายคือตอนที่ พอก้าตื่นขึ้นมาและเดินที่ท้องถนนนี่แหละครับคือช่วงเวลานั้นที่มิสกิกำลังทำนะครับพอบอกเสร็จปั๊บมิสกิก็เลยกลับไปหาใหม่แล้วก็ตัดภาพมาในปัจจุบันนั่นเองตอนนี้มิสกิตื่นเป็นที่เรียบร้อยและเธอก็งงมากอ้าว โดนแทงท้องแล้วนี่ทำไมถึงยังไม่ตายล่ะทำไมถึงฟื้นคืนชีพได้ล่ะเอาง่ายๆคือตรงนี้บทสรุปเลยนะครับก็คือว่าด้านของมิสกิตัวเย็นเอาง่ายๆเลยก็คือสรุปเป็นซอมบี้ครับเพราะว่าพอก้าได้ทำการฟื้นคืนชีพให้เธอเป็นที่เรียบร้อยอย่าเรียกว่าฟื้นคืนชีพนะครับฟื้นคืนชีพคือยังมีชีวิตถูกป่ะแต่ในส่วนของมิสกิเนี่ยคือตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายเลย สิ่งที่พอก้าทำคือแค่รักษาร่างกายแต่ว่าวิญญาณทุกอย่างยังอยู่ก็คือซอมบี้แต่ซอมบี้แบบแบบนี้ก็โอเคนะ <laughs> โอเคทีนี้แล้วก็ตัดภาพมาอีกทีนะฮะก่อนหน้าที่มิสกิจะตื่นขึ้น สี่สิบ นาทีนั่นเองในด้านของเพื่อนๆของมิสกิเหมือนกับว่าต้องการที่จะมาแก้แค้นเป็นตรงตามที่พอก้าคิดเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยพอก้าก็รู้อยู่แล้วไงตัวเองก็เลยรักษาไว้ให้รอแล้วแต่จริงๆอ่ะรักษามันมีผลพวงก็คือหนึ่ง อ่าจะได้ไม่โดนอีกฝ่ายมาแบบแค้นแล้วก็เครียดแค้นแล้วก็ฆ่าต่อใช่ไหมล่ะอย่างที่สองก็คืออยากถามว่าไอ้เมืองเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงกันแน่บอกรายละเอียดมาหน่อยเพราะ ไม่มีความรู้เลยนะฮะระหว่างนี้ทั้งสองคนก็ได้ คุยกันนะครับแล้วก็ทันใดนั้นเองมีตึกตึกหนึ่งที่เป็นเด็กกำพร้าเรียกจะเรียกว่าเด็กกำพร้าก็ได้นะเพราะว่าอ่าพ่อเป็นแบบ ไม่แล้วอ่ะเออคือไม่มีใครเลี้ยงดูอ่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงขายบริการเอาเด็กมาทิ้งไว้หรือว่าเป็นลูกของนักฆ่าประมาณนี้เกิดเหตุไฟไหม้นะครับด้านของพอก้าก็เลยบอกว่าฉันอยากที่จะไปช่วยเหลือเด็กเหล่านั้น ส่วนผู้หญิงผมทองก็เลยบอกจะไปทำไมล่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายนี่พอก้าก็เลยตอบมาว่าตัวเราเองอ่ะเคยโดนเผามาแล้วตั้งหลายรอบซึ่งมันทรมานอย่างมาก เด็กๆเหล่านั้นไม่ควรที่จะถูกทรมานตอนนี้ผมเลยมีความรู้สึกว่าเออพอก้าแม่งก็อ่ะคนดีไปเลยซะงั้นพอหลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วนะครับผู้หญิงผมทองก็เอาเลยจะไปก็ไปช่วยแล้วกันแต่ว่าให้คนใช้โดรนนำทางไปให้นั่นเองนะฮะพอหลังจากที่ไปถึงแล้วก็ได้ทำการช่วยเหลือเด็กเอาไว้นะฮะแต่ปัญหาเนี่ยคือระหว่างที่ช่วยเนี่ยดันใช้เวทมนต์ของตนเองไปด้วยคือมีไฟไหม้อ่ะมันมีคนมุงพอมีคนมุงก็ใช่ไหมล่ะแต่มันมันใช้เวทเลยอ่ะคือมันไม่ได้สนใจอ่ะดังนั้นก็เลยออกข่าวเออออกออกข่าวเลยแหละนะครับ และในฉากนี้เองเราก็เลยได้เห็นว่าเออจริงๆโครงกระดูกเหล่านี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยครับแบบมันเป็นวิญญาณที่พระเอกมีเนตรเนตรอสูรไงแล้วก็คอยเห็นวิญญาณใช่ไหมล่ะวิญญาณเหล่านี้คือพ่อกับแม่ของเด็กซึ่งแม้ว่าตัวเองจะตายไปแล้วอ่ะแต่ก็ยังคอยคุ้มครองอยู่ข้างๆนะพอหลังจากช่วยเสร็จแล้วนะครับก็เป็นข่าวตามที่เห็นเนาะแล้วก็ได้กลับมายังที่เดิมและมิสกิก็ตื่นสุดท้ายก็กลับมาในภาพปัจจุบันนั่นเองจากนั้นผู้หญิงผมทองก็เลยถามพอก้าว่าตกลงต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตของนายอ่ะพอก้าก็เลยบอกก็อยากแค่มีความสุขเท่านั้นเองผู้หญิงผมทองก็เลยบอกว่าอ๋อความสุขเหรอไม่เห็นยากเลยหาเงินสิเดี๋ยวความสุขกับนายเอง <laughs> แล้วเดี๋ยวฉันจะเป็นคนช่วยเหลือนายเองก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตอนนี้และผู้หญิงผมทองก็ยังบอกอีกว่าระหว่างนี้เดี๋ยวฉันจะให้มิสกิกับทาคุมินะฮะทั้งสองคนนี้เป็นคนนำทางให้กับนายอยู่ในเมืองนี้นั่นเองก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตอนที่สองผมบอกเลยนะว่าตอนแรกว่าแปลกตอนที่สองแม่งดีคือมันดีอะเออผมผมบอกเลยว่าดีแนะนำว่าให้ไปดูกันเลยแหละนะครับ